ที่เสด็จขึ้นไปดาวดึงส์ของพุทธเจ้า ยมกปาฏิหาริย์ เขากำลังทำทาง ก็เป็นที่ท่องเที่ยวครับ เขากำลังทำที่ให้ขึ้นง่าย
हम बाबू गिर जाएंगे।
เป็นที่ <coughs> เสด็จขึ้นดาวดึงส์ของพระพุทธเจ้า เรียกว่า ยมกปาฏิหาริย์ เออ เหรอ อาตมาไม่ค่อยมีปาฏิหาริย์เท่าไหร่ มันก็เหนื่อยพอได้อยู่นะ
มันไม่มีขั้นบันได
เออ เขากำลังจะพัฒนาให้เจริญขึ้น นู่นน่ะตรงวัดบุพารามอยู่ด้านใน เข้าไปต้นในตรงแทงน้ำน่ะ วัดบุพาราม ตรงนี้เป็นที่เก็บอัฐิของพระโมคคัลลานะ ตรงนี้เป็นที่เก็บอัฐิของพระสารีบุตร ข้างในตรงแทงน้ำนะ นี่ไงที่เก็บอัฐิของพระโมค
ที่ต้นไม้
อันนี้โมคคัลลานะครับ ตรงโน้นเป็นพระสารีบุตรครับ ตรงข้างในเป็นวัดบุพาราม สวัสดีครับ เออ โอ้ยห่วย
พระจริงป่ะ ต้องเดินมาหยิกไหม
เอา ยงหยิกดู
ตรงนี้อาจารย์ที่พระพุทธเจ้าขึ้นสวรรค์อะไรอ่ะ
ครับ
ตรงนี้เหรอ
เอามา นั่งนั่งไม่นั่งก็ยืนได้ <coughs> นั่งดีกว่า <coughs> เดี๋ยวจะพูดถึง ประวัติของ ยมกปาฏิหาริย์นะครับ เรื่องปาฏิหาริย์นี่มันเกิดอยู่ที่เมืองราชคฤห์ครับ มันมีเศรษฐี ไปอาบน้ำ พอไปอาบน้ำก็ แกก็ กลัวกางเกงในลอดโซ่แกหาย ก็เลยเอาตะข่ายไปกั้นไว้ พอไปกั้นไว้แล้ว <coughs> เสร็จแล้วก็ อาบน้ำเสร็จก็ไปเอาตะข่ายมาแต่ว่าในตะข่ายมันจะมี ภูมิจันแดง เท่ากับลูกบาศก์เท่ากับบาท ก็เลยให้เขาไปทำเป็นบาท พอทำบาทแล้วก็ จึงได้ไปแขวนไว้เท่ากับลำตาล สูงเท่ากับลำตาล แล้วก็ประกาศว่าถ้า พระอรหันต์มีจริงก็ ให้เหาะ ขึ้นไปเอา เหาะขึ้นไปแต่ที่นี้พวก นิคน พวก ลูกน้องของ นี่ ที่แก้ผ้าเนี่ยก็อยากจะได้ ความจริงเขาอยากจะให้คน เขาจะถวายอาหารบิณฑบาตตลอดชีวิต ก็อยากได้ตัวนี้ แต่ว่า ก็ทำทีบอกลูกน้องไว้เพราะว่าตัวเองหอบไม่ได้ ถ้าเราทำทีงึกงักเงี้ยเลยทำจับขาไว้ บอกว่าห้ามอย่าทำเลยแค่นี้มันเรื่องจิ๊บจ้อย อย่าทำเลย สุดท้ายก็ ไม่ได้เขาก็ไม่ยอมให้ นี่มีวันหนึ่งพระปิณโฑลกับพระโมคคัลลานะท่าน <coughs> ไปบิณฑบาต พระปิณโฑลก็บอกสององค์นี้เก่งเหาะเหินเดินอากาศได้ พระปิณโฑลก็บอกพระโมคคัลลานะ บอกว่าให้เหาะไปเอาบาตร พระโมคคัลลานะก็บอกว่าไม่ไป ลมมันเย็น ก็พระบิณโฑลก็เหาะขึ้นไปแต่การเหาะขึ้นไปพระบิณโฑลเนี่ยเอาหินเท่ากับแผ่นกระด้งเนี่ยติดเท้าไปด้วย ติดเท้าไปด้วย แนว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 
อันนี้จริงใช่ไหม อาจารย์ทำให้ปาฏิหาริย์เป็นเรื่องฮาไปเลย
มีในซีรีส์มีตอนนี้มีซีรีส์
เอามีไม่ได้พูดเล่นนะครับ
ไม่รู้ว่ามีแต่ว่ากระด้งติดเท้าเนี่ย
ไม่นางไม่อัปเดต
มีค่ะอ่านในยูทูบ
เลเวล เอา
แต่สัตว์อยู่
เสร็จแล้วก็เหาะแล้วก็ ทีนี้ชาวบ้านก็ออกมาดู ทั้งอยากจะดูทั้งกลัวหินมันหล่นใส่หัว ก็รีบเข้าไปในบ้าน แต่ความจริงบ้านแกก็ถ้าหล่นมาก็ตายเหมือนกันแต่ก็อยากจะเข้าไปเพื่อความมั่นใจในอย.เสร็จแล้วก็ พระบิณโฑลก็ไปเอา ก่อนที่จะเอาบาตรท่านก็เตะ หินออกไป เสร็จแล้วก็บาตรลงมาเศรษฐีก็ภาวนาถวาย บาตรและถวายอาหารตลอดชีวิต ทีนี้ พอเข้าไปวัดเวฬุวันที่เราไปนั่ง ปาฏิโมกข์นะตรงนั้นแหละ ทีนี้พระพุทธเจ้าเห็นเข้าก็ประชาชนก็อึกทึกคึกโครมอยากจะให้พระ โชว์ ทีนี้พระพุทธเจ้าก็เลยถามว่าพระปิณโฑลท่านทำจริงหรือบอกว่าทำจริง เขาบอกว่าถ้าทำจริงก็ ให้ท่านเนี่ยไปทุบไอ้ทิ้งเสียบาตรตัวเนี้ยบาตรไม้จันเนี่ย แล้วก็ให้ไปทำเป็นน้ำไอ้ป้ายตา แล้วก็ บัญญัติพระวินัยว่า ตั้งแต่นี้ไปห้ามภิกษุแสดงฤทธิ์ ห้ามภิกษุแสดงฤทธิ์โอ้ยถ้างั้นนี่ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ห้ามนี่ ลุยแล้ว <laughs> มัน
อาจารย์มาได้ที่เหาะใช่อาจารย์เหาะแล้ว
เจอเลย
อาจารย์เหาะไปนู่นเลยค่ะ
โอ้โหตอนนี้ยังไม่ต้อง
ไปถึงรถเลยค่ะ พระอาจารย์ให้พระธรรมวินัยไม่เหาะให้ดู
ไม่ ลมมันเย็น
ลองบินลงไปดูนะ
ดูลูกศิษย์รักพระอาจารย์มากเลยอ่ะ
เสร็จแล้วก็ ทีนี้ไอ้พวกนี้คนก็เลยประกาศว่าตั้งแต่นี้ไปเนี่ยเพราะพระพุทธเจ้าบัญญัติห้ามพระสงฆ์แล้ว บอกว่าก็จะทำปาฏิหาริย์ข่มพระพุทธเจ้า ทีนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ได้ฟังก็บอกมาบอกรายงานพระพุทธเจ้าว่าตอนนี้พวกนี้เลยพวกนี้คนเนี่ยจะแสดงปาฏิหาริย์ข่มพระพุทธเจ้าจะทำยังไง พระพุทธเจ้าก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าเขาจะทำ เราจะทำปาฏิหาริย์ที่ต้นมะม่วงที่เมืองสาวัตถีหรือว่าแคว้นโกศลนี่ครับ ทีนี้พระราชาก็มาถามพระพุทธเจ้าเลยบอกว่า เอาแล้วพระองค์บัญญัติพระวินัยแล้วมันไม่ผิดเหรอพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเราเป็นต้นฉบับบัญญัติพระวินัยเพราะเราไม่ทำผิดอยู่แล้ว กันคนอื่นเท่านั้นนะครับ เหมือนกับ มะม่วงเนี่ยมะม่วงสวนมะม่วงพระราชาเนี่ยไปกินผิดไหมไม่ผิดเพราะเป็นของพระราชา แต่คนอื่นกินผิดไหมผิด ดังนั้นพระเจ้าก็ไม่ผิด เสร็จแล้วก็เลย พวกนี้คนก็มาตัดต้นมะม่วงทิ้งหมด ตัดมะม่วงแถวนี้ทิ้งหมดเลย แล้วก็มาทำปลำแถวนี้แหละครับ
ทำบ้านเหรอ
บ้านเลย <laughs> ทำขึ้นมาแล้วก็ทีนี้ พระพุทธเจ้าก็เดินทางมาระยะทางก็ต้อง800กว่ากิโลทางมา ทีนี้ พอมาถึงเนี่ยน่ะ มี ชาวสวนของพระราชาคนหนึ่ง ไปเห็นมะม่วงนะครับมะม่วงลูกหนึ่ง จะเอาไปให้พระราชาถวายพระราชาพอมาเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็เลยคิดว่าพระราชาเนี่ย มันไม่ได้บุญอ่ะหรือว่ามันได้ไม่เยอะก็เลย ถวายพระพุทธเจ้าดีกว่าก็เลยถวายพระพุทธเจ้า พระองค์ก็เลยบอกว่าอานนท์ทำน้ำปานะมะม่วง ทีนี้พระอานนท์ก็เดินทางไกลไม่ได้ล้างมือ พระเจ้าบอกอานนท์ล้างมือก่อนก็ได้นะ มีแป๊บแป๊บแป๊บ เสร็จแล้วก็ พระพุทธเจ้าก็ดื่มน้ำไอ้ปานะน้ำมะม่วงอ่ะทีนี้ก็เอา เม็ดมะม่วงวางตรงนี้ครับ แล้วก็ให้ รดน้ำตรงล้างมือ รดใส่ มะม่วงนี่ ขึ้นมาเป็นต้นเป็นดอกเป็นผล มีลูกเยอะแยะมากมาย ทีนี้พวกนี้คนพวกลูกศิษย์ ก็เห็นมะม่วง เสร็จแล้วก็เลย <coughs> เห็นไอ้ มะม่วงอ่ะ เสร็จแล้วก็เลย เอามะม่วงเนี่ยเคลี้ยงใส่พวกนี้คนพวกชีเปลือยเนี่ย เสร็จแล้วบุรณกัสสปะก็ที่เป็นหัวหน้าทีมเนี่ย ก็เลยอายก็เลยขอเชือกลูกน้องจะไปผูกคอตายแล้วจะไปโดดคล้ายๆว่าผูกคอตายแล้วก็โดดลงไปในน้ำเลย
กระโดดลงไปในน้ำเลยเหรอทำไมอ่ะ
โดดลงไปก็ไม่ให้มันตายไง โดดลงไปน้ำแค่นี้ <laughs> เลยไม่ตาย เสร็จแล้วพระเจ้าก็เลย ทำปาฏิหาริย์ก็คือเนี่ยเหาะขึ้นไปบนนี้ครับ เหาะขึ้นไปแล้วก็จะมีธารน้ำ พุ่งจากซ้ายไปขวาพุ่งจากขวาไปซ้ายแล้วก็พุ่งจากนี้ขึ้นไปถึงพรหมโลกพุ่งจากพรหมโลกลงมาแนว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 
นี่นะการแสดงน้องภูมิได้ระวังหรือเปล่า
แล้วมีพระพุทธเจ้าสองพระองค์ ยมกก็คือคู่ๆนะครับเพราะว่าถ้าจะ ตอบปัญหากับไอ้พระสาวกเนี่ย มันตอบกันไม่ได้ตามจริงพระโมคคัลลานะก็จะทำพระองค์อื่นๆก็อยากจะทำแต่ว่ามันไม่ใช่หน้าที่นะ พอทำปาฏิหาริย์ขึ้น เสร็จแล้วก็เลย พิจารณาดูว่าพระพุทธเจ้าองค์ก่อนเนี่ยเวลาทำปาฏิหาริย์แล้วจะต้องไปที่ใด ก็คิดว่า เห็นพระพุทธเจ้าองค์ก่อนต้องไปโปรดมารดา มารดา ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็เลย เหาะจากนี้ขึ้นไปนี่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตรงนี้ครับ นี่แหละพุทธแอร์พอร์ต
โอ้ย นกเยอะจังเลยนกต้องทำเครื่องบินได
เออนั่นแหละนี่ดาวดึงส์ตรงนี้
้
ที่ว่าออกพรรษาแล้วพระท่านลงมาตรงนี้เหรอครับ
นกต้องทำเครื่องบินได้แน
โอ้ยมันคนละเวอร์ชันโอ้ยยังไม่จบ
่
เสร็จแล้วเนี่ยก็
แล้วก็จะเอาเรากลับไปถึงไทยแลนด์
ในบรรดาแม่เนี่ยแม่เนี่ยจะอยู่สวรรค์ชั้นที่ ชั้นดุสิตนะครับ คนมีบุญผู้มีวาสนาเนี่ยจะอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตครับ สวรรค์ชั้นในดาวดึงส์พวกนี้สบายมากๆก็ไปได้ มันไม่ได้ยากอะไรไม่ได้ยาก แม้แต่นางกุลธิดาเนี่ยครับ เดินไปทุ่งนาเนี่ย ไปเห็นดอกบวบเนี่ย เห็นดอกบวบทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยเก็บไปไปเห็นพระมหากัสสปะถวาย ทีนี้นางก็เดินไปด้วยความดีใจนางก็เดินอย่ามาซัดนมยามาซัด
กำลังแยกไม่ออกระหว่าง
เสร็จแล้วเนี่ย งูก็กัดขานางครับ
แล้วก็เกิดอะไรขึ้นต่อเหรอ
ตาย พอตายไป ไปชั้นดุสิตเราชั้นดาวดึงส์ดาวดึงส์เนี่ยมีปราสาทเหลืองอลามสวยงามนะครับ ดังนั้นเนี่ยแค่นี้ก็ได้ไปแล้วครับมันไม่ได้ยาก แต่ว่าชั้นสูงๆก็จะมีเลเวลสูงขึ้นไปอีก ดังนั้นคนที่จะสร้างคุณงามความดีก็คือจะอยู่ชั้นดุสิตเพราะดุสิตเนี่ยจะเป็นส่วนมากจะเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์ จะอยู่ตรงนี้ ดังนั้น ทำไมพระพุทธเจ้าจึงมาอยู่ดาวดึงส์ โยมรู้ไหมตัวเล็ก ช่วยทำมาหากินบ้าง
อ๋อเขาเอาไปย่างแล้วก็เอาไปกิน
เหรอ ก็คือว่า ถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ย ข้างบนจะลงมาข้างล่างได้ แต่ว่าถ้าไปอยู่ข้างบนเนี่ยข้างบนข้างล่างจะขึ้นไปข้างบนไม่ได้ คือดาวดึงส์เนี่ยใครก็เป็นศูนย์ center ใหญ่เป็นศูนย์รวมใครก็มาได้ แต่ว่าถ้าไปอยู่ดุสิตแล้วเนี่ยข้างล่างขึ้นไปไม่ได้ เหมือนกับชาวบ้านจะเข้าวังเนี่ยเข้าไปไม่ได้ คนละเกตคนละเลเวลกัน
ชั้นไหนนะคะพระอาจารย์ที่มีการที่พระพุทธเจ้าจะไปแสดงธรรมดาวดึงส์ก่อนนะ
อันนี้ชั้นดาวดึงส์แต่ว่าแม่นั้นอยู่แม่อยู่ชั้นดุสิตชั้นดุสิตแม่ต้องลงมา
ชั้นดาวดึงส์ใช่ไหมคะ แล้วเพราะว่าเราอยู่เป็นชั้นที่แสดงธรรม
แสดงธรรมคือชั้นต่ำสุดอะต่ำสุด
ชั้นเดียว
ก็คือข้างบนเนี่ยลงมาได้แต่ข้างล่างขึ้นไป ไม่ได้ก็เลยลงมาแล้วก็มีท้าวสักกะ ถ้าอยากเป็นใหญ่เป็นโต ต้องปฏิบัติตามวัตบท เลี้ยงดูพ่อแม่ take care ผู้ใหญ่ไม่ไร้คำสัตย์ไม่ตัดคำหยาบไม่หาความเสื่อมเสียเกียรติความสนุกไม่ขี้โกง เกียรติอย่างเป็นใหญ่
นักการเมืองของ
นะ
นักการเมืองของ
อะไร
นักการเมืองของ
โอ้ ฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่ก็คือมันจริงๆไปดูในไอ้พระไตรปิฎกได้เลยก็คือเลี้ยงดูพ่อแม่ แต่มันอาจจะมาเอามาแต่ตัวย่อมันเฉยแต่เลเวลมันมีเลี้ยงดูพ่อแม่ take care ผู้ใหญ่ไม่ได้คำสัตย์ไม่ตัดคำหยาบไม่หาความส่อเสียดเกลียดความตระหนี่ไม่ขี้ เจ็ดอย่างเนี่ยจะเป็นจอมเทพเป็นท้าวสักกะเป็นใหญ่ ตลอดกาล ฉะนั้น ท้าวสักกะนี่ก็เป็นคนที่ ทำถนนหนทาง ท้าวสักกะมีภรรยาอยู่4 คน นางสุธรรมาสุจิตาสุนันทาสุชาดา ก็ทำสวนทำสระ <coughs> แล้วทำถนนหนทางแล้วไปทำศาลา แต่ว่ามีคน16 คนที่ทำศาลาเนี่ยแต่เขาไม่ให้ผู้หญิงร่วมด้วย ผู้หญิงก็ฉลาดครับ นางสุธรรมาไปทำช่อฟ้า นางสุนันทาไปทำสวน สุจิตาไปทำสระน้ำ นางสุชาดาไม่ได้ทำอะไร เพราะว่านึกว่าสามีทำแล้วตัวเองก็จะได้ไม่ได้ พอทำเสร็จพวกนั้นไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดา ท้าวสักกะตามหาภรรยา นางสุชาดาให้ไปไหน
ชื่อเหมือนผู้หญิงไทยมาตั้งชื่อหมดเลยเนอะที่พระอาจารย์พูดมา
เอาไว้ สุดท้ายก็ ไปเกิดเป็นนกกระยางที่ยางตลาดกาฬสินธุ์
มันไม่เกิดไกลยังอ่ะ
โอ้มันมีนกกระยางยางตลาด
เอานกไปใส่ยางแล้วก็เป็นนกกระยางเหรอ
นกกระยางเลย เสร็จแล้วก็ท้าวสักกะต้องไปโปรดต้อง3 ครั้ง ครั้งที่1ไปให้รักษาศีลแต่นกกระยางก็อยู่ไม่นาน ครั้งที่2ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็อยู่ได้ไม่นานครั้งที่3ไปเกิดเป็นลูกอสูร ฉะนั้นเวลาอสูรแก่เนี่ยเขาจะเรียกไอ้สามีเนี่ยเขาก็ไปคัดเลือกกันไหมแต่ ท้าวสักกะเนี่ยจอมเป็นปลอมเป็นอสูรแก่ไป ฉะนั้นเวลาที่เข้าไปเนี่ยนางนี่ก็เห็นแล้วว่าเป็นสามีตัวเองก็ปิ้งเลยก็เอาพวงมาลัยคล้องเสร็จแล้วก็ห่อไป เวลาฟ้าแลบเนี่ยจึงมีการปะทะกันระหว่าง
อ๋อที่อะไร แม่ขลาอะไรนะ
นั่นแหละแม่กะลาล่อแก้วนะโอ้ยมันยาว
เลยเหรอ เป็นนกแป๊บเลยเหรอ
อ๋อมีที่มาที่ไป
มันปั๊บเลยเปี้ยงเลย
นกแป๊บเลยทั้งตัว
เนี่ยนางแม่กะลาล่อแก้วเนี่ยนี่แหละครับตัวนี้แหละ เสร็จแล้วเนี่ย ไปถึงไหนแล้ว <laughs> พอพระพุทธเจ้าขึ้นไปเนี่ยไปแสดงธรรมให้แก่มารดาจนสำเร็จโสดาบัน ทำไมถึงไม่สำเร็จอรหันต์ท่านสงสัยไหม
ใช่ไหม
นางนี้ปรารถนาจะเป็นแม่ของพุทธเจ้า5 พระองค์ กุสันโธโกนาคมโนกัสสโปพระโคดมและสีเมตไตรร้อยอีกองค์หนึ่ง ประมาณนั้นแหละครับคือไม่สำเร็จอะครับพอแล้วพอแล้ว จากนั้นก็ พระโมคคัลลานะท่านก็เหาะขึ้นไปถามว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยจะเสด็จลงมาที่ใด พอขึ้นตรงนี้แล้ว ก็บอกว่าพระสารีบุตรอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย ก็อยู่เมืองสังกัสสนครที่ห่างไปนี้ประมาณเกือบ200 กิโล แต่ทางนี้นะ ก็เลยพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเราจะเสด็จลงที่ประตูเมืองสังกัสสนคร วันนั้นเขาเรียกว่าวัน ตักบาตรเทโว เทโวโรหณะ วันนั้นนรกสวรรค์มนุษย์จะเห็นกันหมดนรกปิดวันหนึ่ง ปิดวันหนึ่งคือไฟมันจะไม่ร้อน สามารถที่จะมองเห็นได้ท่านว่า ฉะนั้นแม้แต่พญานาค ก็มีความดีใจ ไปเล่นบั้งไฟ บูชาพระพุทธเจ้า
ที่นู่นที่หนองคาย
แล้วก็ สาธุสาธุ
นั่น <laughs> สาธุสาธุเลยนะ บั้งไฟ ตัวเล็กก็ไปดูไว้บั้งไฟเนี่ย ดังนั้นเนี่ยขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็ไปลงอีก200 กว่ากิโลที่เมืองสังกัสสนครฉะนั้น เรามาแล้วก็จะได้อธิษฐานนะตัวเล็กหันไปทางโน้นนะ